วันนี้ครับเรามี Product Line เขาเรียกว่าน้ำมันเครื่องรถต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ใช่น้ำมันเครื่องเนี่ยเหมือนเลือดหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์ของรถยนต์เลยสำคัญมาก
Motion Garage ครับเรามีน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าเลือกอยู่หลักๆสามยี่ห้อยี่ห้อแรกก็คือ Mobil วัน ยี่ห้อที่สองก็คือ Ravenol ยี่ห้อที่สามก็คือ Moty ไอ้เจ้าสามยี่ห้อนี้มันแตกต่างกันยังไงแล้วมันเหมาะสมกับรถแบบไหนบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อย
เอา Ravenol ก่อนเลยน้ำมัน Ravenol รุ่นที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็นน้ำมันที่เหมาะสม
อ่า
กับรถยนต์รุ่นใหม่นะครับที่มีระบบ after treatment หรือว่าระบบกรองไอเสีย
อ่าระบบ
ที่มันซับซ้อน
ระบบกรองไอเสียอย่างเช่นโอ
ใช่
พี เอฟ ดี พี เอฟ
ถูกต้องเลย
Ravenol เนี่ยเป็นเอาเลยถ้าสมมติให้พูดก็คือเป็นแบรนด์น้องใหม่แล้วกันใช่ป่ะที่เข้ามาในตลาดแต่มันเป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศเยอรมันชัดเจน
ใช่ ถูกต้องแล้วก็ในยุโรปเนี่ยตัวนี้เป็นถือเป็นน้ำมันแบรนด์ชั้นนำเลย
อ่า แบรนด์ชั้นนำเลยรถเยอรมันก็ต้องใช้น้ำมันเครื่องเยอรมัน
Ravenol เนี่ยเราจะมีทั้งตัวที่เป็นรถบ้านนะครับเป็น
ครับ
synthetic คือทุกตัวทุกตัวเนี่ย
อ่า Fully Synthetic
fully synthetic หมดเลย
ใช้ได้กี่โล
แนะนำที่ หนึ่งหมื่น กิโล
อ่า Motion Garage นะครับเราใช้น้ำมันเครื่อง Fully Synthetic ทั้งหมดเท่านั้นอ่ะในส่วนของ Ravenol ผ่านไปแล้ว Mobil วันล่ะ
เท่านั้นใช่ทั้งหมด ใช่ อ่า Mobil วันเราก็จะมีอยู่สองตัว
อืมเยี่ยมมาก
อ่าโอเคใครโทรมาวะอี แต่เดี๋ยวขอโทษปิดปิดเสียงก่อน
ทำไมเราถึงเลือกผลิตภัณฑ์ยี่ห้อ Mobil วัน
คือต้องบอกว่า Mobil วันเนี่ยแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่เป็นน้ำมันที่ครองใจคนเล่นรถมานานเหลือเกิน
ครับ แบรนด์ Mobil เท่ากับน้ำมันเครื่อง
ใช่ไหม ถูกต้องน้ำมันเครื่องที่ดีคือ Mobil วัน
คือ Mobil วันอ่าเข้าใจ
อ่าทุกทุกคนทราบดีนะครับก็
อ่า
เราจะมี Mobil วันสองตัว
ครับ
ตัวแรกเป็นเบอร์สามสิบสำหรับรถยนต์ตัวนี้ก็เป็น
ครับ
mid S A P เหมือนกันนะครับสำหรับรถที่มีระบบ after treatment ที่ซับซ้อนรถรุ่นใหม่ๆถูกต้อง
โอพีเอฟ ดี พี เอฟ เซนเซอร์ต่างๆที่เป็น treatment catalytic ต่างๆนะฮะ
ใช่ cat มี cat อ่า ครับผมแล้วเราก็มีตัวเบอร์สี่สิบสำหรับรถที่สมรรถนะสูง
อ่าเบอร์สี่สิบ อย่างเช่นรถจูน
ใช่รถจูนรถใช่พวกขึ้น
Porsche ต่างๆอ่า
stage สองทั้งหลายแล้วก็ Porsche
อ่าแล้ว Porsche Motion Garage นะครับถ้าสมมุติเป็น
อ่า
Porsche นี่ Porsche นะครับเราใช้ Mobil วันทั้งหมดนะครับผมทุกรุ่นสำหรับ
Mobil วัน อ่า
Porsche เราใช้ Mobil วันแล้วสายพันธุ์เยอรมันแต่หัวใจญี่ปุ่นอย่าง Moty ล่ะที่เราขายมาอย่างยาวนานเหมือนกัน
โมตี้เป็นน้ำมันที่เรียกได้ว่ารากเหง้าของเขาเนี่ยมาจากน้ำมันรถแข่ง
อ่าโม
แท้ๆนะครับโมตี้เนี่ยการทดสอบน้ำมันของเขาเนี่ย
อ่า ครับ
เรียกได้ว่าถึงพริกถึงขิง
อืม
ทดสอบกันแบบตายไม่ข้างเลยอะเอางี้ดีกว่า
ตายกันไปข้างหนึ่งเลย
นะครับ ใช่ตายไปข้างหนึ่งแล้วก็โมตี้เนี่ยเป็นน้ำมันที่ค่อนข้างอินดี้อย่างเช่นเขาไม่ขอมาตรฐานของใครเลยแต่หลายๆ ครั้งที่รถลูกค้าเราและรถพวกเราเองนะครับที่จูนหนักๆแล้วขับแบบขับเหมือนไม่มีพรุ่งนี้เราให้พวกนักซิ่งสายฟ้าใส่เลยปกป้องเครื่องยนต์ได้จริง
อืม ครับ ครับ คือ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะถ้าสมมุติเป็นสายสายซิ่งเนอะสายแบบเล่นรถลึกๆโมตี้เนี่ยชื่อเสียงเรียงนามสุดยอดอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสายแบบว่าเขาเรียกอะไรนะคิดถึงน้ำมันเครื่องคิดถึง
อืม ใช่ ใช่ ใช่
Mobil วันเนี่ยนี่เลยคิดถึงน้ำมันเครื่องคิดถึง
เราก็มี Mobil วันใช่
Mobil วันไม่ว่าจะเป็น Cayenne Panamera Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Porsche เก้าแป เจ็ดจุดสอง
รถยี่ห้ออะไรก็ได้ ถ้าลูกค้าสบายใจที่จะใส่โมบิลวัน
อ่า อ่า
เราก็จัดให้
อ่าเราก็จัดให้เหมือนกันนี่นะครับนี่นะครับโอเคเนี่ยวันนี้ผมมีรถ
อ่า
ซี แอล เอส สามร้อย ดี ทำไมคันนี้ สามร้อย ดี ลูกค้าถึงเลือก Mobil วันอ่า
ลูกค้าท่านเนี้ยเล่นรถมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่แล้วตอนนี้ลูกค้าบอกเลยว่าสมัยก่อนน่ะใช้น้ำมันโมบิลวันเนี่ยคือเครื่องอ่ะทนมาก
อ่า อ่าฮะ
เรียกได้ว่ามีความประทับใจนะครับ
ความชอบ
ใช่เป็นความชอบส่วนตัว
บวกทฤษฎีด้วยก็อันนี้นะครับดีเซลก็ใช้ Mobil วันได้
ใช่ แล้วก็เป็นโมบิลวันที่เราเลือกให้เขาเนี่ยก็จะเป็นตัว
อ่า
อี เอส พี ก็จะเป็นน้ำมันเพราะว่ารถคันนี้ยังมีระบบ ดี พี เอฟ มี แคท
ทีนี้อีกคันหนึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู เยอรมันรถเยอรมันก็ต้องใช้น้ำมันเครื่องเยอรมันเพราะอะไรเพราะอะไรทำไมเราถึงเรียก
ถูกต้อง
Ravenol ให้กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Benz Audi ที่เป็นรถรุ่นใหม่ๆแบบนี้
เพราะว่าอันนี้สำคัญเลยนะครับ น้ำมัน Ravenol Approval ผ่านมาตรฐานของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ผ่านมาตรฐานของ Volkswagen หรือว่าของ Mercedes-Benz
พี่ๆที่ขับ Mercedes-Benz เองก็ตามนะครับหรือว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Audi เชื่อใจได้เลยว่าอันเนี้ยผ่านมาตรฐานจากโรงงานของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz แล้วก็ Audi
แล้วก็ Audi Volkswagen
จากเยอรมันเพราะนั้นนี่ครับแม้กระทั่ง ห้าสามศูนย์ อี คันนี้นะครับผมแล้วก็เชิญทางนี้ครับตัวแรงของเราวันนี้ก็มาจูน stage หนึ่งถูกไหมเราเรื่องที่แนะนำลูกค้าที่เปลี่ยนเนี่ยเป็นเรื่องของ
ใช่
Ravenol
ถูกต้อง
แม้กระทั่งรถจูนนะครับน้ำมันเครื่องก็สำคัญวนกลับมาของที่เป็นไฮไลท์ Aston Martin จอดอยู่
อ่า
สาม ปี ดี บี ไนน์
ครับ
คันนี้คุณก๊อฟเลือกน้ำมันเครื่องอะไรให้เขาเพราะอะไร
คันนี้ใช้โมตี้ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ
เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ ทำไมถึงต้องใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ
Aston Martin เนี่ยเป็นเครื่องรถสปอร์ตรถสปอร์ตแต่แรกนะครับ รถพวกนี้ clearance จะห่าง เราเลยเลือกน้ำมันเครื่องที่เหมาะสมกับ clearance ของเขา แล้วก็รถรุ่นนี้ไม่มี ดี พี เอฟ ไม่มี โอ พี เอฟ
เราก็เลยเลือกโมตี้เอ็มหนึ่งหนึ่งศูนย์ได้
โมตี้ M ใช่เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์
สาย racing หน่อย
ถูกต้อง
อ่านะครับผมอ่า
มาต่อมา
ต่อมา
เอ็ม สาม
เอ็มสาม
อี เก้าสอง
อีเก้าสิบสอง
Supercharge ซะด้วยคันนี้นะครับ
Supercharge นี่เห็นไหมนี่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 คันนี้คุณก๊อฟเลือกน้ำมันเครื่องอะไรให้เขา
คันนี้เราใส่ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เบอร์หกสิบ
อ่าทำไม เอ็ม สาม อี เก้าสอง คันนี้คุณถึงเลือกโมตี้ เอ็ม หนึ่งหนึ่ง ให้เขาครับ
ชาวสาย M ทราบดีนะครับ
อ่า
รถ M ยุคนี้ รถ M ยุคที่เป็น เอ็น เอ ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์หกสิบ แล้วรถที่เป็นรถ M เครื่อง เอ็น เอ เนี่ย clearance เขาจะห่าง
อ่าเขียนแล้วห่าง
หลอดแบริ่ง clearance ก็ห่าง
อ่า
นะครับ ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์หกสิบ ปกป้องได้ดี และคนที่ขับรถแบบนี้ไม่มีใครขับเบาครับ
ครับ อ่าไม่มีใครขัดเบาอ่า
ไม่มีใครขับเบา เราต้องการน้ำมันเครื่องที่เน้นปกป้อง
อ่า เบอร์เบอร์หกสิบเบอร์หกสิบยี่ห้ออื่นก็มีทำไมเราถึงเลือก
อ่ะ
เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เบอร์หกสิบล่ะ
ที่ลองใช้มาน้ำมันโมตี้
อืม
มีอัตราการระเหยที่ต่ำกว่าชาวบ้านเขา
อ่า
อ่าโดยเฉพาะเจ้า เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เพราะว่าถ้าใครคุ้นเคยกับรถ M ที่เป็น เอ็น เอ นะ เราจะรู้ดีว่าเดี๋ยวเราต้องมีน้ำมันเครื่องไว้ท้ายรถ
ครับ
แต่พอใส่ตัวนี้มันต้องเติมน้อยกว่าแบบมีนัยยะ
โอเคเข้าใจได้เข้าใจได้อ่ะมาถึงตัวแรง
อ่า
Porsche จี ที สาม
มาจี ที สาม คันนี้รถคุณพีท Porsche Boy ประจำอู่ของเรานะครับ
คุณ พีท Porsche บอยประจำอู่ของเรา
คันนี้ไม่ได้ใช้ โมบิลวัน คันนี้ใช้ Ravenol อาร์ ยู พี ซึ่ง อาร์ ยู พี เนี่ยเป็นน้ำมันเครื่องที่ Ralf Schumacher เขา test ร่วมกับ Ravenol ในสนามเนอร์เบิร์กลิง
อ่า
เรียกได้ว่าเป็นน้ำมันสำหรับสายโหดสายเถื่อนและขับต่อเนื่องนานๆนะครับพี่พีชชอบเอารถไปวิ่งสนาม
อ่า
บุรีรัมย์
track day อ่า
ใช่ชอบรถ track day แล้ว track day ในแบบอากาศที่แบบ
ความร้อนสะสม
ร้อนร้อนจัดแทบละลายอ่ะเอาเงี้ยแล้วเขาวิ่ง
อ่า อืม
track day ไปทั้งทีมันก็ต้องขับให้คุ้มมันเนาะ
อ่า
อ่าใช้ อาร์ ยู พี พี่พีชติดใจมากนะครับทั้งลื่นอุณหภูมินิ่ง ทุกอย่างมันโอเคหมด
ถาม นี่ก็คือเป็นน้ำมันเครื่องที่ชาว track day ชอบ
เพื่อนๆของเขาที่วิ่ง track day ด้วยกัน
อ่า
ได้ลองตัวนี้แล้วติดใจ
ติดใจทุกคน
กลับมาซ้ำ
อ่ากลับมาซ้ำทุกคนอ่าทีนี้
อ่า
เก้า แปด เจ็ดจุดสอง คันนี้ทำไมคุณก๊อฟถึงเลือก Mobil วันให้เขา
อย่างแรกเลยนะครับก็คือรถ Porsche ที่เป็นเครื่อง เอ็น เอสองประตูนะครับน้ำมันเบอร์
ครับ ครับ
สี่สิบ เป็นความสบายใจของเจ้าของรถ แล้วก็น้ำมันเนี่ยมันคุณภาพโอเคมากด้วย
อ่าฮะ
แล้วรถคันนี้ไม่มี ดี พี เอฟ ไม่มี โอ พี เอฟ Porsche รุ่นประมาณนี้กับ Mobil วันเบอร์ สี่สิบ ลูกค้า feedback กลับมาว่าเออรู้สึกขับดี
ใช่เพราะว่าคันนี้เราก็ใส่ทั้ง
อ่า
Moti เราก็ใส่ทั้ง
ใช่
Ravenol แล้วก็ใส่ทั้ง Mobil วัน feedback ที่ลูกค้ามาซ้ำก็คือ
ใช่
Mobil วัน
ถูกต้องลูกค้ามาซ้ำลูกค้าก็จะ
นะครับ
feedback ประมาณว่าเอออุณหภูมิทำได้ดีคุมไม่ร้อนเกินไปนะครับตอนจังหวะลงก็ลงในอัตราที่ลงเร็วเหมาะสมเพราะว่าบางน้ำมันเนี่ยขึ้นนะแต่ลดลงช้าประมาณนี้
ครับ ประมาณนี้นี่คืออย่างที่บอกครับ Motion Garage ของเราเป็นศูนย์บริการรถยุโรปนะครับผมชำนาญการทางด้านรถยุโรปไม่ว่าจะเป็น Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู Audi Porsche Volkswagen ที่สำคัญครับ
โฟ
Product ที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็น Product After Market ที่เรามั่นใจแล้วว่ามันเหมาะสำหรับสายแรง สายแต่งรถ สายขับโหด หรือแม้กระทั่งสายที่แบบ Conservative แล้วกันอย่างเช่น Mobil วันเป็นต้น
อือ
สายที่แบบ Believe อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทฤษฎีเรามีให้หมด Motion Garage เรามี Product ให้เลือก สาม อันนะครับ อย่างที่บอกก็คือมี Mobil วัน มี Ravenol แล้วก็มี
ใช่
Moti แต่ไม่ใช่ว่าอย่างอื่นเราจะสั่งไม่ได้นะ แต่เราเป็น base Product แล้วกัน ใช้คำว่า base Product ของเราแล้วกันว่า
ใช่
สาม แบรนด์นี้เราพิสูจน์แล้วเราพิสูจแล้วจาก User จากพวกเราเอง แล้วก็เรามีทฤษฎีการ
อืม
test ที่แน่นอนตามสไตล์ Motion Garage ครับ เชื่อผมนะครับ ถ้าคุณจะคิดจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง คุณมาเปลี่ยนกับผม Motion Garage เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับ Motion Garage ได้มากกว่าที่คุณคิด